รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ล้านนาธรรมล้านนาไทย สาธุชนใส่ใจ สดับ สาระน่ารู้พร้อมสับ น้อมรับสายทานศรัทธา พระสงฆ์องค์ธรรม ให้พร พระธรรมคำสอนล้ำค่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการล้านนาธรรมล้านนาไทยนะครับ ท่านผู้ชมครับรายการของเราเป็นรายการที่ท่านผู้ชมหลายท่านก็พอจะทราบดีว่าเป็นรายการที่เราจะนำเสนอในเรื่องราวของสารธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งนำมาเผยแพร่ผ่านหน้าจอโทรทัศน์แห่งนี้เป็นประจำ ตลอดจนถึงรายการของเรายังเป็นรายการที่จะส่งเสริมในเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมล้านนา นำมาเผยแพร่สู่สายตาของบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านผ่านช่องทางแห่งนี้ตัวนะครับ เพราะว่าหลายท่านเคยมาที่เมืองเชียงใหม่แต่ก็ยังแบบไปตะเวนตามวัดวาอารามต่างๆ ซึ่งรายการของเราทำหน้าที่ในการที่จะพาท่านผู้ชมมาแอวเมืองเชียงใหม่มาทัศนาเมืองล้านนาเชียงใหม่ได้มาเห็นถึงมนต์เสน่ห์ของเมืองเชียงใหม่ เช่นเดียวกันครับวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาชมมนต์เสน่ห์ของเมืองเชียงใหม่แถมตี้หนึ่ง ซึ่งก็อยู่ที่วัดฟ้าฮ่ามตำบลฟ้าฮ่ามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งวัดนี้นั้นก็เป็นแห่งวัดหนึ่งที่อยู่ติดกับลำน้ำและก็มีประวัติที่ยาวนาน ตลอดจนถึงวัดแห่งนี้ก็ยังมีครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยสงฆ์ในยุคล้านนาเก่าก่อนนะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของประวัติวัดฟ้าฮ่ามแล้วก็พาท่านไปเอวพอ แล้วก็ทำกิจกรรมทำบุญที่วัดฟ้าฮ่ามด้วยกันในวันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วห้ามเปลี่ยนช่องไปที่ไหนเตื้อกระเดียวเฮาไปไหว้พระตำบลพระวิหารกันก่อนนะครับ ครับท่านผู้ชมครับผมก็พาท่านผู้ชมขึ้นมาไหว้พระ อธิษฐานขอพร องค์หลวงพ่อพระประธานศักดิ์สิทธิ์ของพระวิหารวัดฟ้าฮ่ามที่นี่ ตลอดจนถึงได้เข้ามากราบรูปเหมือนของหลวงปู่ครูบาสิงห์แล้วก็กระเดียวผมจะพาท่านผู้ชมลงไปเตียวแอวภายในวัดว่าจะมีสิ่งก่อสร้างศาสนสถานอะไรอย่างที่มีความสำคัญและก็งดงามของวัดฟ้าฮ่ามแถมไปติดตามชมกับผมได้เลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับและที่ผมกำลังพาท่านผู้ชมเข้ามากราบสักการะก็เป็นแถมสถานที่หนึ่ง ที่มีความศักดิ์สิทธิ์สำคัญคู่กับวัดฟ้าฮ่ามแห่งนี้มาเมินนาน ซึ่งที่นี่เปิ้นฮ้องว่าเป็นพระวิหารพระเจ้าแสนเมืองมานะครับซึ่งก็มีความเกี่ยวข้อง กับวัดฟ้าฮ่ามเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งพระวิหารหลังนี้ก็ถือว่าเป็นรูปทรงเป็นรูปทรงแบบล้านนาแต๊ๆ ซึ่งสร้างขึ้นมาเก่าแก่แล้วก็ทางวัดได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์มาโดยตลอดซึ่งก็จะเห็นถึงฝีมือช่างอาจจะเป็นขนาดที่ใบใหญ่แต่ว่าก็คงคุณค่าความงดงามทางด้านล้านนาซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของล้านนาแถมที่หนึ่งนะครับ วัดฟ้าฮ่ามแห่งนี้ท่านผู้ชมครับผมก็ต้อง บอกให้ท่านผู้ชมเหียสักหน่อยหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องราวประวัติและก็โยงมาถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเนี่ยอย่างถึงวัดแห่งนี้ถึงสร้างพระวิหารพระเจ้าแสนเมืองมาไว้ที่นี่ซึ่งในเมืองเชียงใหม่นั้นอาจจะมีเพียงบักกี้ตี้หรือว่าอาจจะมีตี้เดียวที่วัดฟ้าฮ่ามที่นี่ก็ได้ ตามประวัติเพิ่นบอกว่าวัดฟ้าฮ่ามแห่งนี้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ในรัชสมัยของพระเจ้าแสนเมืองมาเป็นกษัตริย์ลำดับที่เก้าแห่งราชวงศ์เมงลายหรือว่าราชวงศ์มังลายซึ่งก็เป็นพระราชโอรสในพระเจ้ากือนาธรรมิกราช กษัตริย์องค์ที่แปดแห่ง ราชวงศ์เมงรายปกครองเมืองเชียงใหม่ในสมัยนั้นแล้วก็มี พระมาตุลาหรือว่าลุงของพระองค์หรือว่าพระเจ้ามหาพรหมซึ่งปกครองอยู่ที่เมืองเจียงไฮ้ ต้องการที่จะชิงราชบัลลังก์ของพระเจ้าแสนเมืองมาเลยยกทัพจากเมืองเจียงไฮ้ขึ้นมาตีเมืองเจียงใหม่ แต่ว่าด้วยกำลังของพลทหาร ของพระเจ้าแสนเมืองมามีนักก็เลยตีทัพของพระเจ้าพรหมหรือว่าพระมาตุลาหรือว่าลุงของพระองค์เนี่ยพ่ายแพ้หนีปิกเจียงไฮ้ไป พระเจ้าพรหมก็มาลำลึกคิดทีหลังว่าเอออยากจะขอพระราชทานอภัยโทษหรือว่าอยากจะมาเข้าร่วมสัมพันธไมตรีกับเมืองเชียงใหม่ดังเดิมก็เลยอยากจะเข้ามาสวามิภักดิ์ร่วมกับเมืองเชียงใหม่ร่วมกับพระเจ้าแสนเมืองมาเลย นำเอาพระสิงห์หรือว่าพุทธสิหิงค์อันเป็นพระพุทธรูปสำคัญ ของเมืองเชียงไฮ้ที่ประดิษฐานอยู่ที่เมืองเชียงไฮ้มาเป็นเครื่องราชบรรณาการ เข้ามาถวายพระเจ้าแสนเมืองมาก็เลยนำพระสิงห์ท่านผู้ชมครับนั่งเรือ ลงเรือจากแม่น้ำกกเปิ้นว่าอย่างนั้นลงเรือจากแม่น้ำกกมาที่ท่าเมืองฝาง มาถึงเมืองเชียงดาวเสร็จก็เอาลงสู่แม่น้ำปิงหรือว่าแม่น้ำละมิงพอมาถึงต้าวังสิงห์คำเกิดพุทธปาฏิหาริย์ท้องฟ้าที่ต้าวังสิงห์คำนั้นเกิดมืดมิดลงในทันที แต่ว่าก็เกิดอัศจรรย์ปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งเปิ้นบอกว่ามีลำแสงสีทองพุ่งออกจากพระพุทธสิหิงค์มาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ประมาณ สองพัน วาเปิ้นว่าอย่างนั้นแล้วมาจบที่ที่แห่งหนึ่งซึ่งที่แห่งนั้นก็เกิดอัศจรรย์แห่งอย่างหนึ่งฟ้าเกิดความสว่างอารามเรืองรองขึ้น ก็เกิดอัศจรรย์ปาฏิหาริย์กับพระเจ้าแสนเมืองมาเปิ้นก็เลยตวยมาดูปรากฏว่าแสงนั้นมาหยุดอยู่บริเวณจุดจุดนี้ก็เลยได้มาสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นแล้วก็ใส่ชื่อวัดแห่งนี้ว่าวัดฟ้าฮ่าม ฟ้าฮ่ามก็คือเป็นวัดที่มีความอารามสว่างเรืองรอง ก็เลยใส่ชื่อว่าวัดฟ้าฮ่ามจนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นฝากไว้ตัวนะครับวัดแห่งนี้ก็เป็นวัดแห่งวัดหนึ่งที่น่าแอวน่ามาทำบุญซึ่งกระเดียวยังบ่จบตะอี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปสักการะบูชาพระธาตุเจดีย์นะแล้วก็กูอัฐิของหลวงปู่ครูบาสิงห์ซึ่งก็เป็นพระอริยสงฆ์อันเป็นลูกศิษย์ของครูบาเจ้าศรีวิชัยกระเดียวเราลองไปพอตั้งนอกบรรยากาศภายในวัดตลอดจนถึงพาท่านผู้ชมไปพอบรรยากาศริมแม่น้ำปิงซึ่งก็มีบกี่วัดในเมืองเชียงใหม่ที่มีบรรยากาศดีๆอย่างนี้ครับ ผมก็ปาท่านผู้ชมเตียวพอบรรยากาศภายในวัดแล้วก็ลัดเลาะมาทางด้านข้างของพระวิหาร พอท่านโผล่พ้นพระวิหารมาด้านหลังพระวิหารก็เป็นสถานที่อันเป็นที่ประดิษฐานพระธาตุเจ้าเจดีย์นะของวัดฟ้าฮ่ามแล้วก็ถัดจากนั้นมานะครับด้านหลังของผมนั้นก็เป็น กูอัฐินะครับหรือว่ากูบรรจุกระดูกของหลวงปู่ครูบาเจ้าสิงห์ นะซึ่งหลวงปู่นั้นถือว่าเป็นศิษย์เอกแถมคนหนึ่งนะครับของครูบาเจ้าศรีวิจัยหรือว่าครูบาเจ้าศีลธรรมก็เดี๋ยวเราลองไปพอต้าน้ำหรือว่าต้าแม่น้ำปิงจะมีบรรยากาศอย่างไรพ่องไปพอเถอะครับนะครับ ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็พาท่านมาอยู่ที่ต้าน้ำของวัดฟ้าฮ่าม ซึ่งท่านผู้ชมจะเห็นถึงบรรยากาศ ของตั้งหลังวิวตั้งหลังจนถึงแม่น้ำซึ่งที่เรามาถ่ายทำนั้นเป็นช่วงที่ฝนหลากฝนตกน้ำอาจจะเป็นสีแดงไปหน่อยหนึ่ง แต่ว่าวัดแห่งนี้ก็ยังมีกิจกรรมครับที่จะให้ท่านผู้ชมมาทำร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเฮืออาหารป่าไม่ว่าจะเป็นมาปล่อยสัตว์น้ำนะเพราะว่าแถวบริเวณแถวนี้นะครับเป็นเขตอภัยทานให้กับบรรดาท่านสาธุชนสามารถนำสัตว์น้ำลงมาปล่อยแล้วก็มาทำบุญได้ที่วัดฟ้าฮ่ามแห่งนี้ตลอดจนถึงที่นี่ยังเป็นสถานที่เปิ้นฮ้องว่าฝึกของนักกีฬาพายเรือซึ่งก็นำผลงานชัยชนะมาสู่จังหวัดเชียงใหม่จากหลากหลายสถานที่เปิ้นว่าหลากหลายผลงาน ที่ผลิตของนักกีฬาจากวัดฟ้าฮ่ามแห่งนี้ออกไปเพราะฉะนั้นแล้วเป็นตึงสถานที่ส่งเสริมในเรื่องราวของการศึกษาการกีฬาแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสตร์ควบคู่กันไปตัวเพราะฉะนั้นฝากไว้ตัวครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาจากวัดเชียงใหม่จะไปลืมแวะมาที่วัดฟ้าฮ่ามมาทำบุญกับวัดฟ้าฮ่ามแล้วก็มาร่วมปล่อยนกปล่อยปลาเพื่ออาหารสัตว์เป็นการเฮือตานแถมอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้รายการล้านนาธรรมล้านนาไทยก็นำมาฝากท่านผู้ชมในช่วงแรกนี้ไว้เพียงตัวอี้ก่อนส่วนสัปดาห์หน้าผมจะพาท่านไปแอววัดใดแล้วก็นำความงดงามของศิลปวัฒนธรรมล้านนาอาหยังมาฝากท่านผู้ชมติดตามชมกับผมได้ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับช่วงนี้ลากันแต่อีกก่อนครับปากันสัปดาห์หน้าครับ